สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop นะครับ วันนี้มาขอเสนอเป็นตัว CarPlay Box นะครับ จะใช้ในรถเวลาเราไปไหนมาไหนอย่างนี้นะครับ เราก็อยากดู YouTube อยากดู Netflix อะไรประมาณนี้ หรือว่าอยากอยากทำอย่างอื่นออนไลน์ เป็น ไลน์ เป็น Facebook หรือว่า Messenger นะครับ เราทำไม่ได้เนาะ วันนี้ผมก็มาขอเสนอตัว Android CarPlay Box นะครับ จุดประสงค์คือเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ แค่เสียบ ยู เอส บี เข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็จะใช้ได้เลยนะครับ ก็จะมาขึ้นจอของปกติของรถเลยครับ คือข้อดีคือไม่ต้องตัดต่อสายไม่ต้องรื้อจอออกมานะครับ แล้วก็จะทำให้ประกันหรือวารันตีตัวจอหรืออุปกรณ์ในรถก็ไม่ขาดนะครับ แต่มีข้อแม้อย่างเดียวคือจอของท่านต้องรองรับ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นะครับตัวที่ผมถ่ายนี่คือเป็น Pajero สองศูนย์สองสอง เป็นตัวล่าสุดนะครับ เป็นตัวตัวท็อปขับสี่ คือจะเป็นหน้าจอก็จะเป็น Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้คือเราจะใช้ยังไงบ้าง เราใช้อะไรได้บ้าง คือ คือเปรียบเสมือนเราเป็นแบบอ่าเหมือนมือถือมาอยู่ในรถเลยนะครับ เหมือนเป็นมือถือเครื่องนึงมาอยู่ในรถตรงนี้เลย มันจะใช้หลักการแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือปุ่ม ปุ่มพวงมาลัยทุกปุ่มนะครับ ทุกปุ่ม หรือระบบกล้องของรถไม่ว่าจะเป็น Pajero Fortuner หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ มันจะอยู่ครบถ้วนแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปตัดต่อสายหรือไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ แค่เสียบ ยู เอส บี ลงไปแล้วก็เรา set up ปกติเหมือน เหมือนเราซื้อโทรศัพท์ใหม่อะครับ เอาง่ายๆคือเหมือนเราซื้อโทรศัพท์มาอีกเครื่องหนึ่งเลยนะครับ บางคนจะสงสัยว่า อ่า Android Auto กับ Apple CarPlay ดูยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่คือวิธีเช็คง่ายๆนะครับ ว่าจอของท่านรองรับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ไหมครับนำโทรศัพท์มือถือของท่านที่เป็นรุ่นแบบใหม่ๆสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่รุ่นปัจจุบันก็น่าจะรองรับทุกรุ่นนะครับ เป็นโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี เหมือนเหมือนตอนที่ท่านชาร์จชาร์จแบตเตอรี่อะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ดูนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ รอนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ โทรศัพท์ก็จะติดขึ้นมา แล้วก็จะถามเห็นไหมครับ เราก็กดเปิดใช้งาน เอานี้เปิดครั้งเดียวพอ นี่นะครับ นี่คือเราจะใช้ได้เห็นไหมครับ นี่คือปลดล็อก Apple ของคุณเพื่อใช้ เราก็กดปลดล็อกนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เราต้องปลดล็อกนี่นะครับ นี่ครับเราคือใช้ได้แล้ว ถามว่าเอ้ามี Apple CarPlay แล้วทำไมต้องติดจอ Android มันมีอยู่อย่างหนึ่งครับคืออ่าจะเป็นที่ Apple CarPlay ทำไม่ได้ก็คืออ่าตัวนี้ครับ YouTube หรือว่า Netflix นะครับ หรือแอปอื่นๆที่ที่มันดูเป็นภาพวิดีโอนะครับ เพราะว่า Apple CarPlay เขาจะให้ดูแค่เป็นเสียงอย่างเดียวครับ หลักๆก็ก็เป็น Map หรือว่า GPS นะครับ ทั่วๆไปที่เรารู้จักกัน แล้วทีนี้มีคนบอกว่า อ้าว แล้วทำไมไม่ jailbreak ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ jailbreak ก็ดู YouTube ดู Netflix ได้ หรือว่าเป็น Android Auto เขาก็ไม่ไม่ต้องทำแล้ว ไม่ต้องมีแอปอะไรให้ดูด้วย สามารถทำได้แล้วดู YouTube ได้ด้วย อ่าผมมองว่ามันก็สำหรับผมนะครับ มันก็ยังไม่เสถียรอยู่ดีนะครับ มันก็ยังไม่โอเคคือบางทีเราก็ใช้โทรศัพท์อย่างอื่นด้วยเนาะแต่เราแบบอยากอยากเอาไว้ในรถเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาครับ หาข้อมูลมาว่ามีตัวไหนทำได้บ้าง ผมก็ไปเจอตัวนี้มาครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลย CarPlay Touch นะครับ Smart Box นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนโทรศัพท์เลยที่เราเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ที่ทุกท่านใช้กันอยู่ปกติครับ แต่มันจะขึ้นเป็นแบบหน้าจอมือถือเลยเหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่เราใช้เลยครับผม เราจะใช้ได้ทุกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Google Map YouTube Netflix เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ พอเปิดออกมาในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีตัว CarPlay นี่นะครับ Car Smart Box นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น RAM สี่ จิก แล้วก็ Memory ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ เป็นระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็เป็น Quad Core นะครับ สเปคก็ตามนี้ครับคร่าวๆนะครับ หน้าจอก็จะประมาณนี้เลยครับ เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสายเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ แต่คือมันจะมีสาย ยู เอส บี ซี แบบนี้มาแปลงใส่ได้ด้วย คืออีกพอร์ตหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี เอ ธรรมดา ยู เอส บี ยู เอส บี ทั่วไปที่เราใช้นะครับ ก็ใช้กับรถทั่วๆไปได้เลยครับ แล้วก็ความพิเศษของมันก็คือนี่นะครับ ยู เอส บี นี่ครับ ความพิเศษของมันก็คือเสียบตัว ยู เอส บี เพิ่มนะครับ สมมติว่าเรามีเพลงหรือหนังอยากอยากจะเสียบฟังในรถเราก็ใช้ได้เลย แล้วก็สามารถต่อจอหลังได้นะครับ นี่พิเศษมากเลย นี่ผมไปหามากว่าจะเจอนะครับ ตัวนี้ต่อจอหลังได้นะครับ จอหลังใช้สำหรับอะไรส่วนใหญ่ก็มีใน Pajero EVEREST หรือว่า Fortuner หรือว่ารถอื่นๆที่ต้องการต่อสองจอนะครับ จอหนึ่งอยู่ด้านหน้าจอหนึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้คือรองรับเลยใช้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ วิธีการต่อของเราก็ง่ายๆเลยครับ ยู เอส บี C ก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี ธรรมดา เราก็เสียบเข้าไปครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย เสียบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับ มันแคบนิดนึง เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็รอครับ นี่ครับ ขึ้นแล้ว แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ มาดู นี่ครับ ก็จะขึ้นดาวน์โหลดมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ New Series Android สิบเอ็ด นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย รอโหลดสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ รอโหลดนิดหนึ่งนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วจริงๆจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ เราก็กดยอมรับไปเลยนะครับ กดไปเลย ก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้ครับ อันดับแรกเลยคือเราเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ก็กดตั้งค่าตรงนี้เลยครับ กดเข้าไปแล้วก็นี่ครับเลือกภาษานะครับ มีภาษาให้เลือกเยอะแยะเลยครับ แต่เราไม่สนใจเราต้องสนใจภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ ภาษาไทย กดชัวร์ครับ ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นไทยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เราก็กดปุ่มโฮมออกนะครับตัวนี้คือจะไม่มีใส่ซิมได้นะครับ อันนี้ตัวจะเป็นตัวอันนี้นิดนึง คือจะข้อเสียตรงนี้นิดนึง คือไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับ เราก็ต้อง Wi-Fi นะครับ หรือว่าปล่อย hotspot ของท่านที่อยู่ในมือถือของท่านก็ได้นะครับ อันนี้คือผมใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ รีวิวอยู่ที่บ้านจะได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พอเราใส่ Wi-Fi แล้วก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ นี่คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ อันดับต่อมาเราก็มาดูกันเลย นี่นี่คือแอปพื้นฐานที่เราลงไว้ให้เบื้องต้นนะครับ จะมี Google Map YouTube Netflix นะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้เลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี CarPlay แบบนี้เลย ทีนี้เราเอาลืมบอกไปตัวนี้เป็น จี พี เอส built-in นะครับ เดี๋ยวดู จี พี เอส กันก่อนเลย คือเราไม่ต้องต่อ จี พี เอส นะครับ อันนี้คืออ่าเราจะอนุญาตเลยนะครับ ขนาดใช้แอปไปเลย กดปุ๊บ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ จี พี เอส ก็จะขึ้น เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่กำลังโหลดนิดนึงครับ นะครับ ยังไม่มาเลย รอแป๊บหนึ่ง พอดีเพิ่งใช้งานก็จะช้านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ จี พี เอส เริ่มขึ้นมาแล้ว หาดูนะครับ อันนี้จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ นี่ครับกำลังขึ้นมาสองดวงแล้วครับ สองดวงแล้ว รอนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะ built in จี พี เอส นะครับ ไม่ต้องต่อเสาไม่ต้องอะไรครับ จะมีอยู่ในตัวนี้เลยนะครับ จะอยู่ในตรงนี้เลย อยู่ในตัว device ตรงนี้เลยครับ ในกล่องตรงนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้อาจจะรับได้น้อยนิดนึงนะครับ พอดีอยู่ในบ้านอาจจะสัญญาณไม่ค่อยดีครับผม เดี๋ยวเราออกไปกันเลย เราก็มีปุ่มตัวนี้นะครับ เหมือนเหมือนโทรศัพท์เราเลย เดี๋ยวดูนะครับ กดออกไป นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็มี Google Play ปกติครับ นี่ครับ เราก็ต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับ ปกติ เพราะว่ามันต้องลงนะครับ มันถึงจะโหลดแอปเพิ่มได้ ถ้าเราไม่ลงมันเราจะโหลดแอปไม่ได้นะครับ ตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น ก็จะประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวรีวิวให้ไปเรื่อยๆ ดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่เราลงเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เราลงเสร็จแล้วนะ เรารับข้อมูลเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ ก็จะเข้ามาแบบนี้เลย เห็นไหมครับ นี่คือตัว Google Play Store นะครับ เป็น Android นะครับ เป็น Android ตัวระบบเป็น Android นะครับ เราก็ดูได้เลย ตอนนี้มีแอปอะไรบ้าง เราก็ดู นี่ครับ ก็ดูก่อนว่ามีอะไรอัปเดตไหม ไม่มี ลองดู YouTube ว่าโหลด มีอัปเดตไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ YouTube นี่นะครับ YouTube นี่ครับ มีอัปเดตนะครับ เรากดอัปเดตก่อนเลยนะครับ ก่อนจะทำอย่างอื่น เราต้องอัปเดตก่อน นี่ครับ เราสามารถใช้เหมือนโทรศัพท์แบบทั่วๆไปนะครับ เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่ยกมาไว้ในรถนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราไปดู Google Map ด้วย เราจะสาธิตให้สอง สอง สองแอปนะครับ เบื้องต้นเนาะ เบื้องต้นก็ Map นี่นะครับ นี่ครับ Google Map เราก็กดอัปเดตนะครับทำไมไม่อัพ อันนี้คือรอดาวน์โหลดนิดนึงนะครับ รอดาวน์โหลดนิดนึง เดี๋ยวพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ RAM สี่จิกนะครับ แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไง คือเราใช้เหมือนโทรศัพท์เลยทั่วๆไปเลยนะครับ เราโหลดได้ทุกแอปที่เรามีครับผม หรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกปล่อย hotspot ก็ Pocket Wi-Fi ครับ แล้วก็ซื้อซิมมาหนึ่งตัวก็ใช้ประจำในรถได้เลยนะครับ ก็จะใช้สะดวกไปอีกแบบหนึ่งครับผม คือขึ้นเหนือล่องใต้ก็สบายครับ มีเน็ตก็ใช้ได้เลยครับผม หรือว่าจะเป็นออฟไลน์ก็ได้โหลดเพลงโหลดหนังมาไว้ในนี้ในตัวกล่องก็ได้นะครับ โหลดไว้ในตัวกล่องแล้วก็เวลานั้นก็ดูได้ครับนี่นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับ เราก็มาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ เราสามารถเสียบได้ หรือว่าต่อจอหลังก็ใส่ตรงนี้ได้เลยครับผม สบายๆครับ ใช้งานสะดวกอยู่นะครับ เท่าที่ลองมาและหาข้อมูลมานะครับ ครับผม อันนี้เป็น YouTube นะครับ เรามาดู YouTube กันเลย YouTube ของผมคือผมสมัคร YouTube Premium ไว้นะครับ ก็เลยจะแบบว่าไม่มีโฆษณานะครับ เดือนละร้อยกว่าบาทครับ ลองไปสมัครดูนะครับ สมมุติว่าเราจะชมคลิปนี้นะครับ YouTube กดเข้าไปครับ ก็โหลดไม่นานนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับความละเอียดดูนะครับ นี่นะครับ กดปุ๊บปรับความละเอียด ลองเอาความละเอียดสูงสุดนะครับ สมมติว่าคุณภาพสูงสุด นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู สมมติว่าเราจะกดเพิ่มเสียง อันนี้ลดเสียงนะครับ เห็นไหมครับ ก็ลดได้เหมือนเดิม เพิ่มเสียงก็เพิ่มได้ครับ นี่นะครับ เพิ่มได้ หรือว่าจะกดกล้อง เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มกล้องนะครับ ดูนะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้เลย
นี่ครับเสียงก็ไม่หายนะครับ แต่กล้องก็มาครับ เห็นไหมครับ
ต้นไม้
นี่นะครับ
เยอะมากครับ
ใช้ได้ปกติทุกอย่างครับ กล้องหรือระบบ
ตรงนี้คือเจ้าหน้าที่ว่าห้ามกางเต็นท์ครับ
ทุกอย่างของ รถก็
เราก็เลยไม่ได้มากางที่นี่
ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลย
ว่าไม่ค่อยกล้าครับ
นี่ครับ ก็ใช้ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ YouTube นะครับ YouTube
ร่มรื่นดีครับ
ก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้ปกติทุกอย่างครับ เหมือน YouTube ทั่วไปของเราเห็นไหมครับ
เย็นสบายครับ ดีครับ
เราจะรีก็ได้ สมมติว่าเราจะกอมาปั๊บ รอนิดนึง เห็นไหมครับ จะประมาณนี้ ก็คือขึ้นอยู่กับ YouTube ของท่าน แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ ว่าจะเร็วหรือช้านะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองรีให้ดูอีกรอบนะครับปึ๊บ อันนี้ช้านิดนึงเพราะว่าเน็ตโหลดไม่ทันนะครับรอนิดนึง นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับก็เร็วอยู่นะครับเพราะว่าเน็ตเร็วถ้าถ้าเน็ตของท่านช้ามันก็จะช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับความละเอียดใหม่ดูนะครับตอนนี้อยู่ที่ อ่าสี่ร้อยแปดสิบเดี๋ยวเราลองสุดๆไปที่ น่าจะ หนึ่งพันแปดสิบ อันนี้น่าจะได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ นะครับจอแสดงผลน่าจะได้ประมาณนี้นะดูนะครับ ดู หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ
ครับ นี่คือมอหินขาวนะครับ
จะสะดุดนิดนึงนะครับเพราะว่าเน็ตตามไม่ค่อยทันนะครับ นี่ครับคือเป็นเป็นที่เน็ตนะครับเน็ตเน็ตจะช้าเห็นไหมครับจะชัดขึ้น
เป็นลักษณะหินแบบนี้ แข็งๆนะครับ
แต่ โฟร์ เค ไม่น่าจะได้นะครับจอน่าจะได้ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ
ประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับ
มอหินขาว
เห็นไหมครับนี่คือ YouTube เราเวลาเราจะใช้เรา
เดินรอบๆนะครับเราเข้าไปดูข้างในนะครับ
ใช้ไปด้วยขับไปด้วยแล้วฟังเสียงไปด้วยได้ครับหรือให้ลูกดูได้แล้วก็ต่อจอหลังได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ YouTube ประมาณนี้เลยครับ รอบนี้ก็มาดู อ่า Google Map นะครับดู Google Map นะครับนี่คือตำแหน่งที่เราอยู่เราจะกดไป สมมติว่าเราจะไปขอนแก่นนะครับ นี่นะครับขอนแก่นเจ็ดสิบกิโลครับ เรากดเลยแล้วก็ กดเส้นทาง นี่ครับเส้นทาง รอแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่มันจะมีให้ดาวน์โหลด เพื่อใช้ออฟไลน์นะครับคือแบบว่าเราโหลดไปจากบ้านเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้เน็ตอีกเลยครับใช้กรณีที่เราเดินทางไกลหรือว่าเราคิดว่าตรงที่เราไปบางจุดไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้ครับผมแต่คือมันจะเปลือง memory เรานะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับตรงนี้ แต่เราไม่โหลดนะครับเราจะกดตัวนี้เลยครับ นี่ครับก็จะคำนวณให้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะคำนวณให้เราเลยว่าเราจะไปเส้นไหนอะไรยังไงนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังถนนหมายเลขสองหนึ่งเก้าเก้า
เห็นไหมครับ
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งเก้าเก้า
อันนี้ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็กดได้ครับยังกดได้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ เรายังคงกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้เหมือนเดิมปุ่มทุกอย่างในนี้ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะกลับไปใช้ระบบเดิมของรถเรากดเลยครับปุ่ม Home สมมติอันนี้ของ Pajero จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับกด Navi ของรถก็ได้ครับนี่ครับ หรือว่าเราจะกลับที่เดิมก็เลือกที่ Apple CarPlay นะครับ นี่ครับก็จะกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ Google Map ง่ายๆครับใช้งานเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยครับผม ไม่ไม่ใช้งานไม่ค่อยยากนะครับง่ายๆแบบนี้เลย นี่ครับเรามาดูแอป ซี พี ยู Z นะครับ จะได้รู้ว่าเราใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับนี่ครับ CPU มีสี่ core นะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดสาม สี่สิบ นาโนเมตร นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ core นะครับ เห็นไหมครับ GPU เป็นของ ARM แล้วก็ดู device นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย บอร์ด แล้วก็สกรีนก็ได้ แปดร้อยคูณสี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะได้น้อยนิดนึง แต่ผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นมากนะครับ System ก็ Android สิบเอ็ด นะครับ เห็นไหมครับ System เป็น Android สิบเอ็ด นะครับ แบตเตอรี่นี่ก็ใช้จากรถยนต์อยู่แล้วนะครับ อันนี้พวกนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร นี่นี่คือแรมนะครับ เห็นแรมไหมครับสี่จิกนะครับ แรมสี่จิก ตอนนี้ใช้ไปประมาณ ห้าสิบหก ก็เยอะพอสมควร ประมาณนี้เลยครับ สเปคนะครับ นี่ดูสเปคนะครับ ประมาณนี้นะครับ สเปคของกล่องตัวนี้นะครับ มาดูการเล่นสองหน้าจอนะครับ สมมุติว่าเราจะหน้าจอหนึ่งเป็นนำทาง หน้าจอหนึ่งจะเป็น YouTube นะครับ เรากดเลยครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนี่เลยเลยครับอ๋อเดี๋ยวนะครับ ข้ามไปก่อน เดี๋ยวนะครับ เรากดตัวนี้นะครับ กดแยกหน้าจอ เห็นไหมครับ ก็จะมาสองหน้าจอพร้อมกันนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยชินเหมือนกันเนาะ นี่นะครับ ก็จะเล่นแบบนี้ได้เลย จอหนึ่งจะนำทาง จอหนึ่งจะดู YouTube แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย
แล้วก็จะออกสีขาว
นี่ครับ เห็นไหมครับ เพิ่มเสียงก็ได้
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งเก้าเก้า
นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีเสียงของการเตือนขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นระยะระยะตามระบบของ Google Map นะครับ นี่ครับ ก็ไหลลื่นๆครับ ไหลลื่นๆอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ วิธีการเล่นสองหน้าจอนะครับ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการต่อจอหลังนะครับ นี่ก็เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ เสียบไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเสียบจอหลังกันต่อนะครับ อันนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยครับ แล้วก็เปิดได้เลย เห็นไหมครับ จอก็ความละเอียดก็
นี่คือทางเดิน จะเป็นหินแบบนี้นะครับ
พอใช้ได้ครับ ก็ตามตามจอที่เราความละเอียดของเราเลยครับ
ทางเดินหินเดินไปเป็นหินจะเป็นหินทั้งหมดนะครับ
เห็นไหมครับ ก็จะแสดงผลแบบเดียวกันกับหน้าจอด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ
ก็จะเป็นหินทั้งหมดครับ
หน้าจอด้านหน้า แบบนี้
คือแข็งแรงแข็งแกร่งมากครับสุดยอดเลย
หน้าจอด้านหลังก็จะแบบนี้เลยครับ นี่ครับ
ตัดวิวไป
ต่อสายแบบนี้ไปก่อนนะครับ ยังยังไม่ทำให้มันดีๆ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
จะประมาณนี้
จะเล่นสองหน้าจอได้เลยคือ
มองเห็น
จอหนึ่งนำทาง จอหนึ่งเป็น YouTube แบบนี้ได้เลยครับผม
สำหรับคลิปมองเห็นขาววันนี้นะคะเราก็จะจากกันไปก่อนนะคะ
ก็ประมาณนี้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามว่าคลิป
ครับสำหรับ Car Smart Box CarPlay ตัวนี้นะครับ ก็ทางร้านเราก็จำหน่ายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมจัดส่งเรียบร้อย หากท่านใดสนใจก็ติดต่อทางไลน์นะครับ ไลน์ at BoboRadioShop นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับผม สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับสำหรับผมนะครับ ก็ทำการใช้งานได้ก็โอเคครับ สุดยอดเลย ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เห็นมีต้นไม้